สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ พามา คิว แอนด์ เอ เรื่องของต้นเขียวหมื่นปีกัน คำถามข้อแรกนะคะ วิธีการปลูก <laughs> คือมี ท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า ไม่เห็นบอกวิธีการปลูกเลย คือจริงๆต้นอโกนีมาน่ะ เราว่ามันปลูกง่ายจนแทบ เหมือนจะไม่ต้องปลูกเลยอะเนาะ อ่ะ ดูต้นนี้ของเรา ต้นนี้ เราได้มาในนามของ ก็น่าจะเป็นกวักเงินแหละ หรือจะเรียกทางสายเดี่ยวก้างปลาก็ได้ คือเชื่อม ก็แล้วแต่ว่าจะเรียกกันในวงกลุ่มวงว่านหรือกลุ่มของไม้ประดับทั่วไปเนาะ ต้นเนี้ย <laughs> อยากจะบอกว่ารากกับต้นเขาพ้นดินลอยๆอยู่อย่างเงี้ย มานานมากแล้ว ซึ่งเราก็ขี้เกียจ ยังไม่มีเวลาเอาลง เป็นเดือนๆแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือไม่ได้ปลูก แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาก็หาวิธีที่จะเอาราก ลงไปในดินนิดนึง แล้วก็อยู่เงี้ย ที่เหลือก็ห้อยตรงเตงอยู่เหนือดินอย่างเงี้ยแหละ <laughs> คืออยากจะบอกว่าโกนิมาเนี่ย เขาค่อนข้างง่ายมาก แต่ง่ายมากก็ไม่ได้แปลว่า ปลูกยังไงก็ไม่ตายนะ <laughs> บางคนปลูกโกนิมาตายก็มี อ่ะ เรามาดูคำว่าของเรื่องของอโกนิมาก่อน อโกนิมามาจากภาษากรีกสองคำนะคะ คือคำว่า อากาออส แปลว่าสว่างสดใส แล้วก็คำว่านีมาแปลว่าเส้น คือเขาสื่อถึงลักษณะเกสรเพศผู้ ที่เกาะอยู่บนปีดอก กระจายพันธุ์อยู่ในเขตร้อนของทวีปเอเชีย ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นไม้ของถิ่นเอเชีย พบตามป่าชื้นมีมากกว่า ยี่สิบห้า ชนิด ลักษณะเด่นของพืชสกุลนี้ก็คือทุกส่วนอวบน้ำ มีรากฝอยอวบอยู่ใต้ดิน อันนี้อยู่เหนือดินนะ เดี๋ยวเอาลงกระถางใหม่ก็ได้ เนี่ยนะคะ คือทุกส่วนของเขาก็จะมีความอวบน้ำ ลำต้นเหนือดินเป็นลำเห็นข้อปล้องชัดเจน เนี่ย แล้วตรงนี้เราจะเห็นไหมคะว่าทุกข้อปล้องอ่ะ ก็สามารถที่จะมีรากออกมาได้ ซึ่งเราก็ฝังดินลงไปให้มิดรากเลย หรือว่าเราจะหั่นเป็นข้อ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 แล้วก็เสียบใหม่ เขาก็จะเกิดยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีความง่ายมาก อาจตั้งตรงหรือทอดเลื้อย คือการทอดเลื้อยของเขาเนี่ยเป็นเพราะว่ากิ่งเขายาวแล้วเขาก็ คือลำต้นของเขายาวอะค่ะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือทอดเลื้อยเห็นไหมคะ พอเขาเลื้อยไปอย่างนี้ ก็เกิดรากในจุดที่เขาสัมผัสดิน เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความคล้ายดิเฟนบาเกีย คือสองกลุ่มเนี้ยเขามีความคล้ายกันมากแต่ก็ต่างกัน ใบเดี่ยวออกเวียนรอบต้น มีรูปทรงลวดลายและสีสันแตกต่างกัน ชมรมพัฒนาพันธุ์ไม้ประดับ สองพัน ได้ขอพระราชทานชื่อไทยจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเมื่อครั้งยังดำรงพยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมาร คืออโกเนมาแต่เดิมอะค่ะ ไม่มีชื่อเรียกเฉพาะเจาะจง เมื่อก่อนเราก็เรียกรวมๆว่าเขียวหมื่นปีไปเลย ตอนหลังได้รับพระราชทานชื่อว่าแก้วกาญจนาเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีความหมายว่างดงามสว่างไสวและสุดสุขสว่าง ดุจดังทอง ก็คือคล้ายๆกับชื่อรากศัพท์จากกรีกเก่าของเขาที่มีความเป็นเส้นที่มีความสว่างไสวกลายมาเป็นแก้วกาญจนาคือชื่อของไทย ตามลักษณะและสีสันของใบอโกนิมาลูกผสมที่นักปลูกเลี้ยงปรับปรุงสายพันธุ์ขึ้นเดี๋ยวจะพาไปให้ดูว่าอโกนิมาช่วงหลังๆที่เป็นไม้ประดับที่เอามาตั้งชื่อใหม่ที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์นะคะ มันมีความสุขสว่างประกายเจิดจรัสขนาดไหนเนาะ คือลูกผสมเขามีการพัฒนาขึ้นเพื่ออะไรอโกนิมาป่านะคะสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยอันนี้อันนี้ต้นว่านขันหมากเศรษฐี คือลำต้นเขาอาจจะยาวเก้งก้างไม่เหมาะที่จะปลูกเป็นไม้ประดับ ที่ต้องการความกระชับความสั้นของรูปทรงนักก็เลยมีการพัฒนาสายพันธุ์เกิดขึ้น เพื่อให้เหมาะที่จะเป็นไม้กระถาง ในเมืองไทยนิยมปลูกเป็นไม้ประดับกันอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่อดีต ด้วยความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลเช่นเขียวหมื่นปีที่นิยมปลูกใส่กระถางตั้งไว้หน้าบ้านระเบียงบ้านเพื่อให้โชคลาภและมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคือไอ้ต้นพวกเนี้ยเขียวหมื่นปีเขียวพันปีกวักทางลายทั้งหลายที่เขาจะเป็นกลุ่มที่มีความเหมือนกันมากเนี่ย ก็มีการปลูกมายาวนานมากแล้วเราว่าทุกคนคงจะคุ้นเคยกับเขาดีอโกนิมาควรปลูกในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง ช่วงครึ่งวันเช้าหรือตำแหน่งที่มีร่มเงาของไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ปลูกของไม้พวกนี้สำคัญมากนะคะเขาเป็นไม้ที่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไหวเนาะเพราะฉะนั้นการปลูกเนี่ย ก็ต้องปลูกภายใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่หรืออิงอาศัยกับไม้อื่นเพื่อที่ว่าจะได้ให้ช่วยบังแสงพรางแสงเขาบ้างคือต้องการแสงแดดเช้าประมาณครึ่งวันนะคะ แต่ก็ไม่ควรปลูกในที่ร่มเกินไป เพราะไม้ทุกชนิดเขาก็ยังต้องการแสงแดดเพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดตาใบตาดอก เพราะฉะนั้นถ้าสนิทเลยเนี่ยคือไม่มีแสงอะไรเลยเนี่ยแน่นอนว่าไม้เขาก็อยู่ไม่ได้ รากเขาก็เน่า การแตกใบใหม่ก็เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นร่มเกินไปก็ไม่ดี และอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้ต้นยืดและดูเก้งก้างที่ยืดเพราะอะไรเขาพยายามที่จะยืดหาแสงนั่นเอง ดินปลูกควรชุ่มชื้นอยู่เสมอแต่ไม่แฉะเกินไปนั่นก็คือชอบความชุ่มชื้นแต่ไม่ถึงกับว่าน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลาอันนั้นเขาก็ไม่ชอบ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำยอดยอดหรือแยกกอก็อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมคะ พอเขาแตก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 ออกมาเนี่ย พวกนี้เราปักชำได้หมดเลย เอาคัตเตอร์ยี่สิบบาท ตัดแล้วก็ฝังดินเอาไว้เลย นะคะ ปักชำหรือแยกกอคือพอเขาเกิดขึ้นมาเป็นกอกอเนี่ย เราก็แยกขยายเอาตามอัธยาศัย จากการศึกษาศึกษาพบว่าอโกนิมาเป็นพืชที่ดูดซับ สารฟอร์มาลดีไฮด์ ฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือพวกฟอร์มาลีนนั่นแหละในอากาศได้ดี ปัจจุบันจึงนิยมนำมาปลูกในบ้านหรือเป็นไม้ประดับสวนกันมากขึ้น ทั้งยังมีความหลากหลายของรูปทรงและสีสันของใบอีกมาก ทีนี้มาดู วิธีการปลูกนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกอ่ะ เราก็ใช้ดินถุงธรรมดาแหละ เพียงแต่คุณเลือกดินที่มีเนื้อดินเยอะๆหน่อย แล้วก็ไม่ ไม่ใช่ดินที่ มีแต่แกบเผาหรือมีแต่แกบดิบอะ คือถ้ามีเยอะมากเกินไปก็ไม่ดีทั้งคู่ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ดินถุงเขียวของ ลพบุรีเนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือเราว่ามันโอเคสุด สำหรับเราเนาะ เนื้อดินเขาก็จะประมาณเนี้ย แต่จริงๆเราไม่ค่อยแฮปปี้ที่เขาใช้แกบดิบ อาจจะเป็นเพราะขายดีจนเขา หา ส่วนผสมไม่ทันหรือยังไง ก็ไม่รู้ เพราะว่าแกบดิบน่ะสำหรับเราเราว่ามันทำให้ รากของต้นไม้เนี่ยอาจจะขึ้นราได้ง่ายเนาะ แล้วก็ มีส่วนผสมของดินเยอะดี แล้วก็ เราคิดว่าเขาก็คงจะปนปุ๋ยคอก คือไม้ปลูกตอนแรกๆไม่เร่งปุ๋ยนะคะ ไม่ต้องไปเร่งปุ๋ยอะไรหรอก ให้เขาโตธรรมชาติโดยเฉพาะในกลุ่มของคนอโกนิมาเนี่ย เขาเป็นไม้ที่ อยู่ในภูมิภาคของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็มีความคงทนเป็นปกติ อย่าไปเร่งอะไรมากเลย คือเรื่องของดินอ่ะเราไม่ได้เน้นมาก เอาแค่ว่าเลือกดินถุงที่เขามีเนื้อดินมากๆ และกระถางที่ใช้ในไซส์ที่เหมาะที่สุดก็คือไซส์กลางๆ ไซส์แปดนิ้ว กระถางที่จะใช้ใส่ต้นไม้นะคะ ถ้าเล็กเกินไปไม้ก็กินน้ำไม่อิ่ม เสียเวลาเราที่ต้องรดน้ำบ่อยๆ แต่ถ้าใหญ่เกินไปรากจะเน่า เพราะฉะนั้นกระถางที่เราจะเลือกใช้ปลูกต้นไม้น่ะ เอาขนาดพอดีพอดี พอดีกับอะไร พอดีกับขนาดของทรงต้นและพอดีกับรากของต้นไม้ นะคะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานจริงๆ ถ้าไม้ไม่ใช่เป็นไม้ที่เล็กมากอ่ะ ก็เริ่มจากกระถางแปดนิ้ว เว้นแต่ไม้ต้นเล็กๆ เล็กมากจริงๆก็ห้าหรือหกนิ้ว คือใช้กระถางเล็กเกินไป ก็ยังดีกว่าใช้กระถางใหญ่เกินไปนะคะ ใช้กระถางเล็กเกินไปอ่ะ เราอาจจะต้องรดน้ำบ่อยขึ้น แต่ถ้าใช้กระถางที่ใหญ่เกินไปอ่ะ รากของต้นไม้จะเน่าไม้สังเกตเลยว่าไม้จะยุบลงยุบลง ไม่เติบโตไปหน้า คือในสามวันห้าวันเจ็ดวันอ่ะ ถ้าไม้ไม่ได้มีลักษณะที่สดชื่นขึ้น หรือมีการแตกยอดแตกใบมากขึ้นเนี่ย ใบเขาเริ่มลู่ลง หรือเริ่มเปลี่ยนสีเป็นเหี่ยวเนี่ย ก็ให้พิจารณาแล้วว่าไม้มีปัญหาจากภาวะรากเน่านะคะ เพราะนั้นกระถางที่แนะนำก็คือขนาดกระถางขนาดแปดนิ้วสำหรับไม้ไซส์ปกติ แล้วจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่ากระถางดำอ่ะ work สุดนะคะ บางคนที่อยากจะปลูกต้นไม้โชว์ แล้วก็อยากใช้กระถางสวยๆ แล้วก็กระถางดำเขาไม่สวยเนี่ย ของที่ร้านจะไม่ใช้วิธีเปลี่ยนเอาเป็นกระถางเซรามิกหรืออะไรโดยตรง เพราะว่าระบบการระบายน้ำหรืออะไรมันไม่ค่อย work เราจะใช้กระถางดำเนี่ย คือปลูกในกระถางดำแล้วก็ใช้วิธีสวมครอบเอา คืออยากได้สวยขนาดไหนก็เอาขนาดกระถางสวยๆ จะเป็นกระถางเบญจรงค์กระถางเซรามิกหรือกระถางอะไรก็ได้ ไว้ด้านนอกแล้วก็เอาทั้งต้นเนี่ยค่ะ กระถางดำเนี่ยใส่เข้าไปด้านใน จะ work กว่า อันนี้นะคะ จากที่เห็น อันนี้เราก็ใช้กระถางไซส์หกนิ้ว แล้วก็แปดนิ้วสำหรับใส่ ก็คือจริงๆมีอะไรเราก็ใช้อันนั้นล่ะค่ะ แต่ว่าไอ้ต้นเนี้ย เป็นว่านขันหมากเศรษฐีไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่มาก และอยู่ในถังสีที่มีขนาดเล็ก ผลก็คือเขากินไม่อิ่ม ตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้แยก เพราะว่าถามว่าเขาตายไหม ไอ้ส่วนที่ตายเขาก็ตายไปบ้างนะคะ จากต้นที่อ่อนแอกว่าเพื่อน แย่งอาหารเขาไม่ได้ แต่เดี๋ยวมีเวลาเราก็ต้องแยกนะคะ คืออโกนิมาเนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างง่าย แล้วก็ตายค่อนข้างยาก การตายนี่ส่วนใหญ่มีอย่างเดียวคือการเน่า ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเกิดจากภาวะขาดน้ำหรือเปล่า อันนี้เป็นลักษณะเมล็ดไอ้ผลของต้นอโกนิมานะคะ อันนี้เป็นว่านขันหมากเศรษฐี ซึ่งผลของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเหมือนกันทั้งหมดเลย คล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่วางเนี่ยจะสำคัญมากที่สุด อย่างอันเนี้ยเขาอยู่ในร่มจัดเกินไปแล้วใบเริ่มเปลี่ยนสีน่าจะเป็นโรคแหละ เราก็เริ่มเอามาออกแดด และถ้าจะให้ดีก็คือตัดแต่งใบทิ้งให้หมดเลยนะคะ อย่าไปเสียดาย ให้เขาแตกใหม่ คือการเลือกตำแหน่งของต้นไม้เนี่ย เราค่อยๆขยับวางหาในบ้านค่ะ จุดที่เหมาะที่สุดน่ะเราไม่รู้กับเขาหรอก เราก็ขยับไปเรื่อยๆ ถ้าเห็นเขางอกงามดีใบสีเขียวสดใส ไม่ไหม้ ไม่เฉา ก็แปลว่าเขาชอบบริเวณนั้นแหละ เราก็วางไว้ตรงนั้นเลย ถ้าเขาไม่ชอบ เราก็ขยับหาตำแหน่งใหม่จนกว่าจะเจอตำแหน่งที่เขาชอบหรือถูกใจ อ่ะทีนี้เรามาดูว่า กลุ่มของอโกเนมา ที่นิยมมากที่สุดที่ผ่านมานะคะ มีสายพันธุ์อะไรบ้าง ถามเราเราว่าต้นหนึ่งที่แพงที่สุดเนี่ย คือต้นนี้เลย เสือพานสามสี ซึ่งไม่ใช่ไม้ไทยเป็นไม้เขตอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซีย ต้นเนี้ยคือจริงๆถ้าในในต้นจริงอ่ะลอง search คำว่าเสือพานสามสีนะคะ เขาจะมีลายใบที่สวยมากคือเราเป็น คนที่แพ้ลายทหารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเจอเสือพานสามสีเข้าเราก็ ชอบแต่ว่าเดี๋ยวรอเวลานิดนึงเพราะตอนนี้ ไม่แน่ใจถามเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วราคาอยู่ที่หลักพัน ไม่รู้จะลงหรือจะขึ้นยังไงนะคะ อ่ะคำถามข้อที่สองเนาะอโกนีมามีสายพันธุ์อะไรบ้าง เมื่อกี้เราแนะนำเป็นหนึ่งแล้วเนาะคือเสือพานสามสี คือสายพันธุ์ของอโกนีมาทั้งดั้งเดิมที่อยู่ในป่า ยี่สิบห้า ชนิด และสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เนี่ยเยอะมาก เราก็จะพูดถึงเป็นบางสายพันธุ์นะคะ อย่างเช่นต้นนี้ ต้นนี้เป็นอโกนีมา เบรวิสปาทัมหรือว่าทางสายเดี่ยวก้างปลา แต่ถ้าเป็น ในกลุ่มของไม้มงคลน่ะ ก็มีคนเรียกต้นนี้ว่ากวักเงิน แต่กวักเงินกวักทองต้นแท้ๆเลยเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจแล้วเราไม่ไม่ฟันธงนะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เยอะมาก แล้วก็ที่เราเคยนำเสนอไปมีต้น ว่านโพธิสัตว์ อันนี้ก็คือเป็นอโกเนมาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีว่านโพธิสัตว์ด่างด้วย โพธิสัตว์จุดสังเกตก็คือใบเขาจะลายแต่ว่า เส้นกลางใบ จะเป็นสีเขียว อันนี้ก็คือโพธิสัตว์เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้คือทางสายเดี่ยว ที่เราเพิ่งถ่ายคลิปไปก็ถือเป็นอโกนิมา เขาจะมีเส้นของเขาที่ชัดเจนมาก ก็ต้นนี้เป็นอโกนิมาที่พบบ่อยในป่าเมืองไทยนะคะ คือ ต้นลิ้นกระทิง ทั้งมีทั้งลิ้นกระทิงแบบใบลาย แล้วก็ลิ้นกระทิงแบบใบเขียว ซึ่งต้นนี้เอามาเรียกเป็น ว่านขันหมากเศรษฐี ตัวผู้หรือยังไงเนี่ย อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ ไม่ confirm แต่เห็นเขาว่ากันว่าเนาะ แต่ชื่อหลักๆของเขาก็คือลิ้นกระทิง เพราะนั้นก็จะมีลิ้นกระทิงเขียว แล้วก็ลิ้นกระทิงลาย นะคะ ซึ่งก็อยู่ในเขตป่า ดงดิบของทางแถบ ภาคใต้ซะเยอะนะคะ แล้วต้นนี้ก็คืออโกนิมา ต้นนี้คือต้นโพธิสัตว์เนาะ คืออโกนิมาเขาก็มีหลากหลายแหละ อันนี้ก็เป็นอโกนิมาสายพันธุ์ที่พัฒนาใหม่ ซึ่งบอกตรงว่าเรา ไม่รู้จักชื่อหรือจำชื่อไม่ไม่ไหวหรอก อันนี้เราจะเรียกรวมๆว่าเป็นแก้วกาญจนาละกันเนาะ ตามชื่อพระราชทานที่ตั้งใหม่ ก็จะเห็นถึงความหลากหลายแล้วก็ความกระทัดรัดของข้อของเขาที่จะสั้นแล้วก็สีใบที่ มีความสดใสหลากหลายนะคะ ชื่อก็ ตั้งเป็นบรรดาเศรษฐีทั้งต่างๆมากมาย นี่ก็เป็นอโกนิมาอีกตัวหนึ่งที่พบในป่าประเทศไทยและถือเป็นว่านด้วยก็คืออโกนิมาภูมิลัมหรือกวักเงินพม่า ถิ่นกำเนิดเขาก็อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่าเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ ตัวหลักที่เป็นที่มาของชื่อเมื่อก่อน ก็คืออโกนิมาคอมมูดาตัมมาเรียกวักทางลายเขียวหมื่นปีหรือริ้วทอง ก็คือเขาก็จะมี ความลักษณะที่มีความ คล้าย อาจจะเป็น ลายเยอะลายน้อยเขียวหมื่นปีเขียวพันปีคือรายละเอียดเราก็แยกเอาไว้แล้วใน คลิปของ เขียวหมื่นปีนะคะที่เป็น แยกเขียวหมื่นปีเขียวพันปี กวักทางลายเอาไว้โดยสังเขปนะคะตามหนังสือว่านแต่อันนี้ก็เรียกรวมๆไปว่าเขียวหมื่นปีก็ได้นะคะ แล้วก็อโกนิมาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มว่านและสมุนไพรก็คือว่านขันหมากเศรษฐีซึ่งมีหลายสายพันธุ์มากนะคะลำพังแค่ว่านขันหมากเศรษฐีก็เป็นกลุ่มอโกนิมากลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดก็ได้ หรือว่าแยกหน่อเหมือนสายพันธุ์อื่นๆก็ได้นี่ เขาก็จะมีเป็นข้อเป็นป้องที่สามารถ แยกได้นะคะ แล้วก็ เนี่ยปลูกรวมๆคันปลูกต้นไม้รวมๆแบบเนี้ย เพื่อที่ช่วยดึงความชุ่มชื้นแล้วก็พรางแสงซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังว่าบางต้นเขาอาจจะสู้ต้นอื่นไม่ได้ เราก็ดูว่าเขาพอได้รับแสงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ที่อัดแน่นส่วนหนึ่งเพราะไม่มีพื้นที่ <laughs> ก็แบ่งๆกันไป ต้นละนิดต้นละหน่อย เนาะ แล้วก็ยังมี อีกเยอะมาก ทั้งชื่อใหม่ชื่อเก่า นะคะ วันนี้ก็ขอมาสรุปสั้นๆ Q and A สองเรื่องก็คือ จากที่ถามว่าปลูกยังไง ก็คืออย่าซีเรียส มีดินถุง มีกระถาง ห้าก็ได้ แปดนิ้วก็ได้ เน้นว่าถ้าเป็นกระถางดำ กระถางพลาสติกดำจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่เน้นปุ๋ยในการปลูกช่วงแรก ก็ปลูกปลูกไปเลย นะคะ ก็คือคุมต้นเขาให้มิดดิน อันเนี้ย เนาะ ไอ้ส่วนที่เขามีรากเนี่ย เราก็ฝังไปเลยในดิน อันนี้เราจะตัดชำยอดก็ได้ ก็ตัดสัก ขนาดนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเตรียมที่จะเกิดรากหมดทุกข้อแหละ แล้วก็ เอามีดคมๆ เพื่อไม่ให้เกิด การเน่าของแผลเนาะ คัตเตอร์ยี่สิบบาท ตัดเข้าไป หรือจะเป็นมีด คว้านผลไม้ มีดแกะสลักผลไม้ก็ดีนะคะ คมทั้งคู่ หรือถ้าจะเอาแบบง่ายๆก็ตัดให้ติดรากแบบเนี้ย ที่เหลือก็เอาไปชำรากต่อต่างหาก ก็จะขยายได้อีกหลายต้น ถ้าต้นสักขนาดเนี้ย ก็ปลูกในกระถางแปดนิ้ว สบายๆนะคะ เพราะนั้นไอ้กอนี้ก็แยกได้เป็น สี่กระถาง ก็กลบดินรดน้ำ เช้าเย็นในช่วงแรก แล้วหลังจากนั้นก็จะวันเว้นวันเว้นสองวันเราก็ดูตามสภาพอากาศ ดูตามสภาพดิน ถ้าดินของเขาแบบเริ่มแห้ง เริ่มแข็งอะไรเงี้ย เราก็รดสักทีนึง คือถ้าเขาติดแล้วมันก็ตายยากอะค่ะ ยังไงมันก็ไม่ตาย แล้วก็ คิว แอนด์ เอ ข้อที่สองว่าโกนิมามีกี่ชนิด ก็ให้ดูคร่าวๆ ใครที่มีหลากหลายชนิดกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์ แบ่งปัน แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เพราะว่าเรื่องของต้นไม้อะมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก เรื่องนี้เรารู้ เรื่องนี้คนอื่นรู้ ก็เอามาแชร์แลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน อยากรู้อะไรก็ถามเข้ามานะคะ ใจเย็นๆนิดนึง เราก็ไม่ใช่ผู้รู้ทุกอย่าง ก็จะค่อยๆพยายามค้นหาสืบหาข้อมูลความรู้ต่างๆ เพื่อที่จะตอบคำถามของเพื่อนๆให้ได้เนาะ ไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันแรงนะ บ่นเบาๆก็พอ เพราะว่าเราก็ขี้น้อยใจ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็จบเรื่องของ คิว แอนด์ เอ อโกนิมา สองคำถามใหญ่ๆหลักๆ คือวิธีการปลูกและชนิดของอโกนิมา แล้วก็แถมด้วยที่มาของชื่ออโกนิมา ทั้งชื่อดั้งเดิมของเขา แล้วก็ชื่อพระราชทาน จบเรื่องของอโกนิมาวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ไปนะคะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลที่ข้างใต้คลิปได้เลย ขอบคุณมากค่ะ